คนนี้ทำให้เพื่อนเปลี่ยนไป หลังจากที่ดาราและนักธุรกิจสาววุ้นเส้นวิริฒิพา ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจหนุ่มมิก ที่คบหาดูใจกันมานาน 4 ปีทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติก เมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา งานนี้เพื่อนสนิทในแก๊งนางฟ้าอย่างเจนสุดาปานโต ได้มาเปิดใจถึงข่าวดีของเพื่อนสนิทผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ เห็นบอกว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้มั่นใจกับผู้ชายคนนี้มาก เพราะทำให้เพื่อนเราเปลี่ยนไป เจน เชื่อไหม ตั้งแต่คบกับวุ้นมาจะ 20 ปีแล้วนะ ตั้งแต่อายุ 10 กว่าๆ 20 ต้นๆ หรืออะไรประมาณนี้ ไม่เคยเห็นวุ้น แม้กระทั่งทอดไข่ดาว ไข่เจียว หุงข้าวไม่เคยเห็น แต่ว่ามีช่วงหนึ่งเขาทำธุรกิจไอศครีม สมมติวันนี้กินข้าวเย็นกันอยู่ พรุ่งนี้มีออเดอร์จะต้องรีบกลับบ้านไปกวนไอติมที่บ้านกวนเองจากความรักด้วยตัวเองเลย กวนที่บ้านทำเอง เราก็แบบเฮ้ย อันนี้มันคือจากใจอะ ไข่ดาวไข่เจียว เจนยังไม่เคยเห็นเลย ขนาดไปกินข้าวที่บ้านทุกอย่างสั่งมาหมด มันเป็นอิมแพคที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตเพื่อนเรามาก